ทำเก้าเกตป๊าดให้ทอด497 บาท
497
นี่แหม497 คู่มือนี่นะ
ครับปู่
เบียดเบียนซึ่งกันและกันคู่มือนี่ใจเคยมือขึ้นมือทำไม่มือ ขอให้กูรอดเป็นยอดดี จากใจเคยมือศีลมือธรรมจากเคยทำบุญทำทาน จากเคย มือจิตใจน้อมนำกลับเปลี่ยนไปถามใจตัวเองนะลูกนะทุกคนถามใจตัวเอง ว่าปู่ตา ยังอยู่ในใจลูกหลานไหม หรือคิดยังไงกัน เฮาถามเฮาถามจิตเฮาอย่าไปถามคนอื่น ว่ากูศรัทธาแท้หรือกูศรัทธาปลอม ว่ากูไม่ใจอยากได้บ่ กูบ่อยากคิดแต่กูอยากได้ แล้วเป็นจังไดเวลาได้กับบ่ได้ มองกันตรงนี้ได้ยัง
ครับปู่
มองตรงที่ได้ ผู้ใดกันยกไม่คู่ขึ้น ยกปูตาขึ้นปูชื่อพระขาวขึ้น แต่เวลาไม่ได้ นี่ มันคนละระบบยืม
ครับ
นี่ระบบใดกับระบบเสือ กับระบบจริงใจ มันมีหลายระบบเพราะฉะนั้น บ่ต้องไปถามใครหรอกถามตัวเขาเอง ถามตัวเราเอง ไปถามผู้อื่นเขากันงอ เขาบ่เว้าความขี้ร้ายเขามาเขาบ่เว้าความจริงนะ ในใจ คือบักเดือน บ่มีไผดอกยิ้มคือเว้า ตัวหนาคน ว่าเจ้าเป็นเจ้าชันเจ้าที่เขาเว้ารับหลังเหมือนเรื่อง
ครับ
เขาบ่เว้าตัวหนาจะคุณถือนินทาเมื่อนางดุน แม้แต่ ทุกคน แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ผ่านมาแล้ว การเป็นมนุษย์เพิ่นอยากรู้พ้นเพิ่นปฏิบัติให้ถึง ให้ถึงก้นบึ้ง ของจิตของใจของกายและวาจาใจ ของมนุษย์ผู้ทุชน คนธรรมดาเดินดิน ไหนจะสิ้นคนนินทา แต่อย่าไปใส่ร้ายผู้อื่น คนเฮา อยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยความเยือกเย็น สิ่งเย็นๆก็คือเขามา ขั้นเฮาอยู่กับความร้อน เหมือนไฟมาได้กันล่าม ล่ามไปจะพืชจะพืชแก่จังไรก็แก่เพราะแต่มันล่าม เพราะฉะนั้น เฮามาฝึกใจ ฝึกจิต ฝึกบ่ได้พอเป็นหนี้หู ทุกคนเกิดมาเป็นหนี้หมด แม้แต่ตายเขายังตาหนาว่ามันบ่ทันใช่หนี้กูเห็นไหม กสิโลกกลับมาใช้ชาติอีก กสิโลกันเพราะการจองกรรมจองเวรกัน ไม่อโหสิกรรมให้กัน สมมติเราเยี่ยมพ่อสิสมมติให้ฟัง
ครับปู่
นั่งดำ ไปเป็นหนีนั่งแดง เป็นหนียุ500นั่งดำนั่งดำเลยตายไหมนั่งแดงว่าอโหสิกรรมให้ นั่งแดงบอกว่า มึงเป็นหนี้กู มึงก็ต้องชดใช้ ใช่ต้องชดใช้เสียแน่นอนเพราะว่าตอนเรามีชีวิตอยู่เฮาบ่ทันชดใช้กัน เรียกกับบ่ได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน พอดีนั่งดำตายไป ชั่วสิได้เกิดมาเยี่ยม เป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นไก่ชั่วนั่งแดงสิตาย ต้องไปรอใช้กรรมกัน จับพบจับชาติอีกับอีกัน ต้องรอขี่รถชนกัน ต้องรอให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นหยัง จังได้มาชดใช้ บ่ต้องรอ คือวิธีนี้ อโหสิกรรม เขาถึงอายุขัยหนึ่ง คอยขออโหสิกรรมให้เจ้าเด้อบ่จองกรรมจองเวรเรียงเงินเรียงข้ามเจ้าเป็นหนี้คอยเท่านั้นเท่านี้เอ้าคอยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้า คอยจะบ่ถือโทษโกรธเคือง คือการอโหสิกรรมเรื่อง
ครับปู่
มันบ่จองกัน ขั้นจังซั่นเขาก็บ่ได้ไปเกิดเขาก็บ่ได้ไปเกิดนำจองกันอยู่หั่นน่ะ เป็นแค่ครึ่งหนึ่งอยู่จังซั่น คนเฮาน่ะ ผู้นั้นคนว่าไปได้สิเว้าเรื่องเลขว่าซั่น อาจจะบ่เว้าก็ได้เรื่องเลขว่าเรื่อง เว้าแต่เรื่องคนนี่แหละเพราะว่าคนมันมักเว้าเรื่องคนนี่แหม
ครับ
เว้าเรื่องเลขแล้วได้เลขแล้วก็ไป ก็บ่สนธรรมะธัมโมบ่สนใจของโลกพันผูจังสิแม่เอิ้ม
ครับปู่
พ่อก็เว้าไปเรื่อยๆนี่ล่ะผู้ใดเลื่อนผ่านผู้ใดกดผ่านก็บ่ได้ฟัง
ครับ
ทางนี้อาจจะสอดแทรกเข้ากลางก็ได้ แต่ว่าบ่เอาไว้ท้ายๆแม่เอิ้ม
ครับปู่
มันลื่นไง
<laughs> โอเก่งจังเลย
มันจวดโลดมันท้าฟังตอนผู้ชายรู้น่ะ
โอเก่งจังเลย
ขั้นมองกลางๆมันกดผิดกดถูกมันต้องได้ฟังครูตา
แมน
ครับ
แม่นบ่คนฉลาดนี่แม่
ครับ แมน ครับ
มันต้องเป็นจังซั่น คือบักเขือเองนั่นน่ะมันก็บ่ฟังเงื่อนไขเอียงมันบ่สนใจ มันก็สิเอาแต่ตัวเลขคือกันเบิ่งตัวอย่างบักเขือเอง
เดี๋ยวการถ่าย
บ่ฟังหยังมันจิ้มอย่างเดียวจังซี่ มองได้เนาะมองได้กูจุดไปก็ได้ ดึงไปดึงมารูดหน้ารูดหลังเสียจ่อยมือ
ครับ
มองมันสิออก มันบ่ฟังเหตุและผลน่ะมันบ่ฟังปู่ตาอธิบาย เว้าอยู่นี่มาเครื่องชั่วโมงแล้วจานบ่ทันรับจักบาท มึงรู้เรื่อง
ครับ
คือโพดคือเกินบ่พอน่ะ คืออยากเว้ากระดอกกระเดือบ่เรื่อง
ว่า ครับปู่อยากสอนคติธรรมลูกหลานครับผม
โอ้ยให้เว้าได้ถึงว่ากระไดโดนๆพ่อกันเทื่อนึงคือหามือพ่อกันเทื่อนึงเนาะ
ครับ ครับปู่
ก็สิมาเอาแต่เลขแต่เบอร์ก็สิมาชุบมือเปิบง่ายๆป่านนั้น15 มื้อนี่เบิ่งลูกเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือว่าจักพวกมาหลอกมาได้ใบซื้อเทพใบซื้อพุ่มพวกมาได้ชั่วจะหอยได้มาหอยงามๆก็คือเมื่อจักกิโล มันว่ามันเรื่องง่ายจะมาพาวพุ่นน่ะชั่วสิร้อนได้หัวร้อนแก้แค่พุ่นมาคิดก้อยเฮ็ดให้พวกมันก็เฮ็ดเอาเฮ็ดพวกเฮ็ดเกินว่ามันคนหัวร้าน ผมมันไม่จักกะสิ
ถามอยู่ผู้ใดร่อนบักพร้าว
โอ้ ยมันก็บ่เอาอีหยังก็กระดาษไข่ หัวน้ำเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เลี้ยวไปมันคือเห็นเลขเก้าเกตเลยมันก็หันเห็นบ่ เมื่อที่ของน่ะ
มือที่สองมันจะปู
เก้าเกตเก้าเกต บ่เฮ็ดกัน
บักพร้าวว่าตัวติปู่
มันก็ได้ใจรู้ตัวเราบอกพร้าวก็ได้ปืนเลขปืนเบอร์ให้ก็นั่นเก้านั่นเกตนะมันก็มันบ่ไม่ตายเลยอยู่ คันเฮ็ดนะ สีแรก
ปู่ก็เบิ่งเลขน้องเผาแล้ววันนี้
รอคนก็บอกพร้าวหัวร้อน ต้องโทษบอกคิดด้วยล่ะมันเฮ็ดหัวร้อนไม่เห็นเลขคำเก้าเกตป้าดเห็นหอดขี้เก้าเกตบาท
497
นี่แหม่ขี้เก้าเกตโอ้ยนั่นก็ก้อยก็ไกลๆยังบ่เห็น แต่หามือแววใหม่เลย
บ่ตาแก้วตาทิพย์คือปู่แม่ปู่
มันเป็นแค่แค่ละคนตาสีแค่ขังพวกนั้นละเลี้ยวไปยังเห็นคักกว่านี้ คือเก่าเกินว่า ไม่เห็นใครเห็นเนี่ยจะเยี่ยมบ้านเมืองเครื่องของนี่แหละเมื่อมองดีมองนี่ละฟังปูแต่เรื่อง เดี๋ยวก็ใช้เป็นเงินเป็นทองมันไม่ใช่บอกเข่าหัวหรอก
สาธุสาธุ <laughs> สาธุไว้กัน
มันนี่พอเห็นงั้นดอกคือขี้กระตือ โอ้ยพอจะบอกพูดอะไร ว่าไปมันก็ได้ว่าหัวหัวป้าป้านี่เห็นแดงแดงขึ้นไหม ว่าเธอได้เห็นเห็นเยี่ยมเก๊บ่ดูบ่ดูบ่เก๊ดูเยี่ยม
ครับปู่
เห็นเนาะ มันคือออกว่าเราพอกันแล้วแต่มันแล้วมันเห็นเนาะก็คือเฮ็ดจังนั้นมันเห็นก็คือเบ้าให้คนฟังไอ้ตัว
ลูกก็เห็นปู
เห็นคืออักเอาผู้เดียวได้ถึงเมื่อบ่เอื้อม
ครับปู่
เลี้ยวไปป้าแข็งแข็งขึ้นหลายบาทเอื้อมเก้าเกิดมันเอื้อม ถูกมาเห็นคักเห็นแน่
เอฟซีที่บอกให้ทายเอาข่าวให้เบิ่ง
ตายตายคันนี้เก้า นี่คือเก้าเกิดพี่ นั่นแหละ บ่เบิ่งอีหยัง เห็นคักเห็นแน่
โอ้แต่ไต่นี่แดงจึงคืออีหลีคือปูวาน
บ่เห็นหยังบ้าแค่เห็นคักเนี่ยบ่ถูกแค่ตัวนั่นน่ะ
แม่นอีหลี
497
แม่นอีหลีเยี่ยมเด้
โอ้คันบ่ทักบ่ถ่วงก็บ่พากันเบิ่งเรื่อง
ไต่น่ะ
ได้
เห็นว่าผู้รับตาอยู่นี่ผู้ก็เห็นอยู่เลย
เดี๋ยวไม่แตงโม 497
เอาลง
เห็นคักไปบัด
เห็นจากปูแดงครึ่งครึ่งบาท
497
บ้าช่วยเฮือนขึ้นเนี่ย
แต่ว่ามันก็เป็น0 097
เดี๋ยวจะไปสิเห็นก็บอก ข้างนี้เห็นตัวนี้เนาะ ผู้ใดอยากเห็นตัวอื่นก็เห็นทำไมเรื่องมันมี10ตัวคุณตัว บ่เคยเห็นบ่เห็นมันโก้มนั่นเห็นเท่าใดเบิ่งเท่าใดเห็นบาด แม่นบ่ยืม
ครับปู่
นี่ช่วงกลางคือเรื่องบ่ทันเครื่องได้ว่า มันแล้วแต่บุญไหมยืม
ครับปู่
การทำบุญ บ่มันสิเอาแต่ตัวเลขตัวเบอร์นี่เห็นบ่พวกเขาคือรอนแก้แคบมากนะบักพร้าวน่ะมันว่ามันเรื่องง่ายเด้อ ผู้เอามาให้พ่อก็แก้มากผู้ใดไปเคลียร์ครึ่งนึงพุ่นมา ลูกหลานเอามาน่ะ ชั่วสิมาเฮ็ดคือชื่อดื้อตองชั่วสิมาลองมารำชั่วสิมาใส่คืองามๆท่าแก้มท่าตาอยู่เมื่อลงขึ้นหมดลิปสติกกับแพง รอได้19 บาทพุ่นน่ะลิปสติกของอีนางนางน้อย อันพุ่มท่าตาแหล่ๆนะยืมไปกับปุกกับมือ อันไปกับอีหยังก็เขาเอิ้นตาลับบ่
ครับปู่
อันมือช่องน้อยๆช่องง่ายช่องน้อยช่องสีขาวกับมือสีดำสีแดงมือเหมือ จักสิไปท่าหมองใดเด้มือหอกสีขาวคือเอาหมดสิไปท่าหมองใดหมองขาวๆอันดำก็ดำว่ามันขี่ทานไป เขาเอามาจิ้มแค่ตาคืออีนั่งการเงาดอกตามันบูดเนาะ มันเอามือตัวยเด้อตัวท่าตา
ครับปู่
เฮ็ดมันเลยโอ้คนอีหยังจังจะตาเลยพ่อว่า โอ้เขาลงทุนป่านนั้นบ่นางร่ำพอละบึง บ่จักมัดผมเอิ่ม ถ้าปากบ่แดงก็เอาลิปมาทา แก้มบ่แดงก็เอาอันแดงๆมาปัดปุ๊บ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  บัดนี้ตาคนตาผู้ใดสั่นเอิ่มบัด เอาตาปลอมมาใส่เหมือน พ่อระวังมันแมงวัน ใช่เราคำตาเจ้าของอยู่ให้เธอเลยรู้บ่
แนวแนวตาแมงวัน
เอาเข้าไป มีแต่แนวลงทุนไหมเคยบอกเอ๋
ครับ
เคยบอกเอ๋ก็คือเคยหูจักดอกมือเมียเป็นนางรำ อีนางอีหยังก่อ
ปัทมาจ้ะ
ปัทมา
อีนางปัทมาว่าได้คือ แต่แดงคือกันเคยบอกเอ๋คงจะรู้เนาะ ลงทุนเหมือนกันนะปู่นะไม่ใช่แต่ลงทุนปลาทูนะ แม้แต่ปลาแม่บ้านก็ลงทุนเรา ลงทุนทาหน้าทาตานะพ่อทั้งแต่งตัว ลิปสติกกระโหลละ19 บาท แนวท่าตาท่าแก้มกะ17 บาท มันกับแพงอยู่ด้วยเหรอน้องยิ้มเนาะ
ครับปู่
แต่ในราคากับว่าถือคือบอกแต่ว่ามันมาร่วมกันมันเรียกแพง แต่ว่าพ่อก็เสียติ๊บไผ่ตับนางร่ำอยู่ดอกเงิน มาทุกงานมาเยี่ยม
ครับ
บ่ถือเลขจะเถื่อ ก็จะเรียกตูนมาเยี่ยม ไม่คู่กับเก๊กแล้วเก๊กอีกเก๊กแล้วเก๊กอีกกับว่ามือเงินดอกอีโปแต่ว่า สินน้ำใจของลูกของหลานว่าใช่ เอาก็คือ งวดนี่เนาะ พ่อคือให้นั่งร่ำ แก่เขาค่ะ คนละ90 บาท
แจกน้ำล่ำคนละ90 บาทครับปู่
แก่เขาค่ะ90 บาทนะ แต่ว่าบักเขืออือกับอีนั่นคือมันคันมันมีมันแก่แล้วมันสปอร์ตคือเขาว่าน่ะนะมือเท่าไรมันเหมือ ให้เขาเหมือ ตัวเลือดแค่ตัวกับหัวใจมาหาปูบัน เกี่ยงคนร้อนได้อืม
ครับ
ขาถือสวีมันไม่ยังดีเรื่อง เกี่ยงคนร้อนไหมอืม
ครับ
เป็นจะหักบ่อืม
ฮักอยู่ปู่
คันมันบ่เกี่ยงคนร้อนมันกับบ่มา คุณมันไปบ้านน้องทุกคนบอกเชื่อคนใจดีนะเชื่อนะ ลูกชิ้นหนูน่ะแซ่บนะเชื่อนะ ถ้าเชื่อมาวันนี้ไม่ขาย แถมฟรีเลย90 ไม้คุณดิ ไม่ค่ากับสปอร์ตลืม
ครับปู่
บอกเชื่อกับเมาหมดเมาหมดเท่าไหร่ครับไม่ต้องลดให้ผมหรอกผมมีแตงคุณดิ
เออ
มือเท่าไรกับแถมเขาแก่เขา ราคาเขาเก่าซื้อน่ะหูจักว่ามันให้เขาเท่าไรจริง
เท่าไรครับปู่
17 บาท
17 บาท
ให้จืบเขา17 บาทบอกเสียอีกนะ แต่ว่าก็ดีรวมเรื่อง
ครับ
ดีตอนมือ ตอนว่ามือเขาว่าบ่ดีมาเรื่อง พ่อฉะนั้นจะพากันถูกเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
ขั้นถูกมันบ่ดีเด้อแตงโม
จ้า
มันบ่มีไผว่าเฮาดีเด้อแตงโม
ครับ
ขั้นมือเขาจังว่าพี่น้องรุ่งป่าจังว่าหลานเด้อ ขั้นบ่มือเขาประจานทันทีเลย
ครับ
ลงบันไดไปเว้าขวนทันทีเลย เห็นจะงอนตัวมันก็เว้า
ค่ะปู่
เมื่อไปถูเมื่อไป โอ้ชุ่มไรน้ำการพนันกับเมื่อน้ำการพนันละเนาะว่าท่านเว้าน่ะลืม
ครับปู่
หานังเชียทุ่มไปนอกบ่ได้เล่นการพนันกับเมื่อหน้าเหมือนลืม
ครับ
บางเทื่อบางที่ไปลงทุนหุ้นชวนน้ำเขากะเก่งเมื่อทีเมื่อทางคือกัน แต่บ่ออกมาเว้า ปิดไหม แต่ว่า ชุ่มเล่นการพนันมือเท่าไรมันกับเมื่อโต พ่อก็เลยมาวินิจฉัยเบิ่งว่า บ่เล่นการพนันกับเมื่อ เล่นการพนันก็คือหวย ถ้าไม่อยากให้ผิด บ่อยากให้ผิดกฎหมายก็เล่นของรัฐบาลไทย คือลอตเตอรี่อย่างเดียวไม่ลืม
ครับปู่
อันนั้นเขาก็เรียกการพนัน แต่เขาปิดบังคือหวยรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ เขาว่าก็คือไม่ลืม
ครับ
ถ้าใครถูก6 ตัว จะเป็น6 ล้านใช่ไหม1 ใบถ้า2 ใบก็จะเป็น12 ล้านใช่ไหม แต่ว่าไม่คู่คือจักใบมันจะถือโพส1 ใบ ต้องถือจักราน ปู่ชื่อผักขาว แม่ครูต้องถูกเท่าไหร่มันจังจะปลดหนี้ในงวดนี้19 ล้าน
19 ล้าน
เอาก็คือเอา ถามว่าแม่ครูจะเบิกถึง19 ล้านได้ไหมปู่คือปะครับนิมนต์นิมนต์นิมนต์ อู้นี่ระเบื่อแจ้งหัวเลย
อืม
แม่ครูเบิกได้19 ล้านไหม บ่ค่ะ เอ้า แม่ครูเบิกเงินได้บ่หมดได้ เอาเบิกได้เท่าไหร่ก็เว่าไปเปิดก็ปูคือปะขาวเขาก็จัดงานวันเกิดให้แล้วก็คือว่าให้ค่า เมื่อยค่างั้นเขาบ่ หางเครื่องกับขาอ่อนไปเลยแล้วนะ ยิ้มกับพ่อจนปากฉีกแล้วนะ ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยช่วยลูกหลาน ให้แม่ครูเบิกได้คือเก่าซะเนาะ บ่เหมือนอ้าวคือเฮ็ดจังได เบิกได้จักร้านเอาเว้าดื้อๆปูคือพวกเขา คือได้บอกลูกบอกร้านเขา เขาก็อ่อนแห้งหมดทุกคนแล้วละ อ่อนหลับขามน้อมไปบ่คือ
ครับปู
อีนั่นคือวันอ่อนไป
จ้าปู
แตงโมเยี่ยมอ่อนไป
อ่อนแล้วจ้าปู
ครับปู
อ่อนไปทุ่มนั่งอยู่เนี่ย
อ่อนแล้วครับ
แล้วจ้า
อ่อนหลับขามน้อมไปผู้เบิ้ง อ่อนหรือยัง
อ่อนเบิดแล้วปู
อ่อนแล้วครับปู่
อีนั่นกีฬาผ้าวิชาราชมุ่งน่ะ น้อมหรือยัง
พ่อบุญมากก็ยอมแล้ว
บุญมากมันนี่ใส่
ยอมแล้ว
น้อมไป
ยอมแล้วปู
อ่อนหลับขับน้อมหรือยัง
อ่อนแล้ว
อีนั่นเตียงหัก
ยอมยอมแล้วคือกันแล้วปู
น้อมบ่น้อม
ยอมครับ
น้อมยกทุ่งหรือยัง
ยอมยกแล้ว
คันบ่น้อมยกทุ่งบ่ได้เด้อ ได้จำคือมัน ผู้ใดบ่น้อมยกทุ่งระวังระวังระวังหวัน ปู่คือพระขาวให้แม่ครู เท่าไหร่ถึงจะปลดเปลื้องหนี้สินได้ เขาน้อมหมดน้อมยกทุ่งแล้ว น้อมทุกสิ่งทุกอย่างน้อมอ่อนหลาบขาบหยาน้อมเกลือกดินเกลือกหญ้า น้อมหมดอีนั่งแอปเปิลกับสิน้อมเกลือกดินเกลือกหญ้า พ่อก็อีนั่งปัทมาว่าอะไรจือกับสิน้อมเกลือกดินเกลือกหญ้าอยู่นี่ล่ะโตหนาปูคือผ้าขาวนี่ล่ะน้อมคักน้อมเนี่ย น้อมน้อมน้อมอีหลีอีหลอบ่เชื่ออีกก็น้อมหัวชักหัวขวมน้อม ก็คือบ่ให้อยู่บ่น้อมป่านไม่คู่กันน้อมเลย ให้แม่ครูเบิกได้ เว้าดีๆเด้อ เขาตั้งใจฟังเรื่องนี้ ขั้นบ่ให้แม่ครูเบิกได้ลูกร้านตายเมื่อถือ19เบิกได้ไหม ถามว่าแม่ครูเบอร์19ได้ไหม กุญแจเบอร์19ได้ไหมปู่ชีพขาว ได้
สาธุสาธุครับปู่
เนาะ ต้องย่อมด้วยจังได
ครับ
เบอร์19ได้เนาะ
เบอร์19ได้บ่ปู่
ถ้าเบอร์17ได้ไหมคุณเจม ถ้าเบอร์19ได้ไหม ได้เบอร์19นะอืมนะ
ครับ
เอาขั้นบ่ย่อมเพิ่นกับบ่ใหาย ย่อมคาบดินคาบงาแต่บ่เสียอือมันเหมือนแล้วเนาะ เอาย่อมก็ย่อมพากันย่อมเหมือนแม่นบ่
ยอมเบิดครับปู่ FC ทักมาก็ว่าย่อมเบิดยอมเบิด
สาธุจ้าปู่
ขั้นได้เดี๋ยวพากันแจ้งขันขอขมาเด้อ
ครับปู่
ครับปู
สาธุจ้าปู่
ขั้นมือโขกมือรับกับมาขอขมาปู่ตาปู่คือพระเขาอันได้ได้ร่วงรำกำเกินอันได้เว่าบ่รับบ่ดื้ออันได้รูดปาก ต้องมาย่อมเพิ่นแต่งขัน19มา
ครับ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
แต่งเป็นขันร่วมก็ได้ดอก19น่ะ ง่อมอ่อนราบคาบงาคือช่างไก่ช่างไก่อีพอเอ้ยบ่มือสิอยากสิกินแล้วแต่คือกะยังมืออีพอ ได้ขจัดปัดเป่าซึ่งบ่รับบ่ดีเรื่องนี้จักเป็นอีหยังบ้านเมืองวุ่นวายว่าซั่นอ้าวปู่ชื่อผาขาวกะ เอา จะอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานผู้เกิดใหม่ไงรุ่นผู้บ่ฮู้จักหยัง บางเทื่อบางชื่อก็เว้าเพ้อพังไป ในซึ่งบ่รับบ่ดีไป
อืม
น้อมคักน้อมแน่ดอกละไป เอากุญแจเบอร์19ไปเปิดได้ไหมคู่หมื่น ไปเปิดอยู่ไสพอก็ไปเปิดอยู่หมองมันคือเบิดได้สักตัว เบอร์17บ่ได้สิพอบ่มันลุยแล้ว มันเป็นหยังมันคือลุยเรื่อง
เป็นหยังครับปู่
คนไปรักกุญแจไป ไปแล้วไปตีนั่นตีนี่แม้มันงัดบ่ได้
ครับ
แค่ลุย แต่เบอร์19พ่อเหมือนไว้ดีก็คือแบบ
ครับ
แม่ครู่เขาบ่ฮู้จักแต่ว่าพ่อไปเหมือนไว้ เหมือนแค่รถแดงบ่เหมือน